ห้องหนังเพื่อการเรียนรู้สองโรงเรียนสองจังหวัดให้น้องๆเปิดโลกแห่งจินตนาการนอกห้องเรียนผ่านการดูหนังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โกล เดินหน้าร่วมกับมูลนิธิเมเจอร์แคร์ให้ความสำคัญในการให้โอกาสแก่น้องๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลตามโมเดลของมูลนิธิเมเจอร์แคร์ที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องๆที่ขาดโอกาสทางสังคมจากทั่วประเทศภายใต้โครงการห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ที่ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องได้มอบโอกาสทางการศึกษาไปแล้ว เจ็ดสิบห้า โรงเรียนใน หกสิบสี่ จังหวัดเพื่อเปิดพื้นที่การเรียนรู้นอกห้องเรียนให้น้องๆได้มีโอกาสเข้าถึงสื่อดิจิทัลที่มีคุณภาพ นำความรู้ที่ได้จากการชมภาพยนตร์ การ์ตูน และสารคดีสร้างสรรค์ไปปรับใช้และเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต ครั้งนี้ได้ร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มอบ โลกกว้างแห่งโอกาสให้กับน้องๆในสองโรงเรียนสองจังหวัดได้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ จังหวัดปัตตานีและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบแปด จังหวัดนนทบุรีอรุโนชา พานุพันธ์ กรรมการมูลนิธิเมเจอร์แคร์กล่าวว่าโครงการห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ เป็นการมอบโอกาสและความเท่าเทียมทางการศึกษาให้กับน้องๆในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล เริ่มดำเนินโครงการห้องหนังเพื่อการเรียนรู้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้จัดทำและส่งมอบไปแล้ว เจ็ดสิบห้า โรงเรียนใน หกสิบสี่ จังหวัดตั้งเป้าหมายจะส่งมอบให้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศโดยมุ่งเน้นมอบให้กับโรงเรียนที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน เพื่อเปิดโลกทัศน์การเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจผ่านการชม ภาพยนตร์การ์ตูนและสารคดีสร้างสรรค์ต่างๆเน้นการเรียนรู้แบบสอนให้น้องๆรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าสิ่งไหนดีไม่ดีผลที่ได้รับจะเป็นอย่างไร ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษาเพราะการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning เพื่อให้น้องๆได้ลงมือปฏิบัติจริงใช้สื่อการสอนที่ดึงดูดใจและสร้างความสุขในการเรียนรู้ทาง มูลนิธิต้องการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆทั่วประเทศเพราะเชื่อว่าการศึกษาคือพื้นฐานของการพัฒนาและทำให้เด็กไทยเติบโตแบบมีคุณภาพสู่สังคมสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เล็งเห็นความสำคัญและร่วมขับเคลื่อนการศึกษามอบโอกาสให้กับเด็กไทยในมิติต่างๆโดยได้ร่วมสนับสนุนจัดทำห้องหนังเพื่อการเรียนรู้มอบให้กับน้องๆในสองโรงเรียนสองจังหวัดได้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ จังหวัดปัตตานีและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบแปด จังหวัดนนทบุรีเพื่อเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ให้น้องๆได้มีแหล่งค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆนอกห้องเรียนที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองด้านพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โกล กล่าวว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นหน่วยงานที่ตระหนักถึงคุณค่าของการศึกษาโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนที่ขาดโอกาสทางสังคมโดยคำนึงถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนทั้งในด้านการเรียนรู้และคุณธรรม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความเจริญด้านเศรษฐกิจและสังคม เพราะเยาวชนคือ รากฐานและอนาคตของประเทศตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาได้ร่วมกับบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัด มหาชน จัดกิจกรรม สลากเติมสุขชวนน้องดูหนัง รวม สิบ โรงเรียนใน เก้า จังหวัดทั่วประเทศอาทิกรุงเทพมหานครนนทบุรี มหาสารคาม พระนครศรีอยุธยา พิษณุโลก สุราษฎร์ธานี ขอนแก่น กระบี่ และเชียงราย เพื่อเปิดประสบการณ์สร้างการเรียนรู้นอกห้องเรียนผ่านภาพยนตร์การ์ตูนและโขนภาพยนตร์ รวมถึงการประกวด Short Film Contest ชิงทุนการศึกษาเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ระดับมหาวิทยาลัยจากทั่วประเทศ ได้แสดงออกถึงจินตนาการความคิดสร้างสรรค์และแสดงศักยภาพทักษะความรู้ความสามารถทางนวัตกรรมอย่างเต็มที่ผ่านหนังสั้น ซึ่งทั้งกิจกรรมสลากเติมสุขชวนน้องดูหนัง และ Short Film Contest มีแนวนโยบายที่สอดคล้องกับทางมูลนิธิเมเจอร์แคร์ที่มีเป้าหมายในการมุ่งเน้นพัฒนาการศึกษาซึ่งปรากฏอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้สานต่อด้วยการทำโครงการ ห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ ร่วมสนับสนุนเกิดเป็นความร่วมมือในครั้งนี้ขึ้น เพื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นอีกหนึ่งโลกของการเรียนรู้แห่งใหม่ที่อยู่นอกห้องเรียนให้เยาวชนได้พัฒนาทักษะในการเรียนรู้ รวมทั้งสร้างความสุขให้กับน้องๆ ได้เปิดโลกแห่งจินตนาการและมีโอกาสเข้าถึงสื่อการเรียนรู้แห่งใหม่ที่ช่วยสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับน้องๆอย่างแท้จริง เกิดเป็นความรู้คู่ความสุขภายในงานได้รับเกียรติจากอรุโนชาพานุพันธ์ กรรมการมูลนิธิเมเจอร์แคร์พร้อมด้วยพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โกล และสุรเชษฐ์อัศวเรืองอนันต์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายสื่อโฆษณา บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัด มหาชน ร่วมกันแถลงข่าวในครั้งนี้ ทวีปวุฒิบาทุกาจิต รองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เรือโทสุภาพชาญทัศนกุลรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ชนนิการ สุพิทยาพรนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิชาภูลโภคะรองอันดับสอง มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม และเพชรรัตน์อินเกตรองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบแปด จังหวัดนนทบุรี มาร่วมงานด้วยนอกจากนี้ยังมีตัวแทนจากน้องๆที่มาร่วมแสดงโชว์ชุดพิเศษถึงสองชุดโขนรามเกียรติ์และเต้นประกอบเพลงที่น้องๆได้ทุ่มเทฝึกซ้อม มาอย่างดีเพื่อแทนคำขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบโอกาสและเติมความสุขให้กับน้องๆผ่านโครงการ ห้องหนังเพื่อการเรียนรู้ ณ โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์